สวัสดีครับทุกคน มาต่อ EP 2 กันเลยครับ ได้ยินเสียงผมหอบไหมครับ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปมาให้เพื่อนๆดูนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ดูต้นผักหวานครับ เนี่ยยาวหมดแล้วนะครับเนี่ย เราไม่เอานะครับ มันไม่มีคนมาเก็บครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ เนี่ยครับ ตึ๊ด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  บนนี้อีกครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับ เขาไม่ค่อยสวยแล้วครับ เขายาวแล้ว เพราะว่าไม่มีคนมาเก็บเขา ใครว่าต้นผักหวานไม่สูงนะครับ สูงมากเลยนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมเก็บให้ดูอ่ะ คือพวกนั้นมัน อีกป่าหนึ่งอีกเขาหนึ่งนะครับ ก็เลยดูพวกนั้นก็คือต้นเขาไม่สูง นี่ครับ นี่ก็ต้นผักหวานนะครับ แต่ว่าผมไม่เอา <laughs> ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยแล้วครับ ผมก็เลย ขี้เกียจเดินลงไป มันเยอะ เราเลือกได้ครับ เนี่ยครับต้นหนึ่ง ใครไม่เคยเห็นดอกหรือว่าเห็นลูกผักหวานเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูยอดเขาก่อน นี่ครับ แตกยอดมาก็จะ เป็นดอกนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกผักหวานกันครับ ใครไม่เคยเห็นดอกผักหวานนี่นะครับ นี่ครับ นี่คือดอกผักหวานนะครับ ส่วนลูกผักหวานครับ นี่ครับ เขายังไม่โตนะครับ นี่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ เนี่ยครับ เห็นหรือยังครับ เดี๋ยวให้ดูลูกใหญ่ นี่ครับ เหมือนมะม่วงเลยผมว่า นี่ครับ ต้นนี้ดอกเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บยอดเขาดีกว่า ผมไม่รู้ว่า ดอกเขาจะกินได้ไหมนะครับ ผมไม่เคยกิน แต่ก็คงกินได้แหละครับ เพราะยอดเขาก็กินได้ มันดอกก็ต้องกินได้ แต่ผมไม่เคยกินนะครับ ดอกเขาสวยมากเลยนะครับ เป็นพวงเป็นช่อ แต่ผมเคยเห็นเขาเอาลูกผักหวานเนี่ย มาขายตามตลาดอยู่นะครับ ใส่จานขายวางขายตามตลาด เดี๋ยวเราไปกันดูกันต่อเลยครับ นี่ต้นหนึ่งครับ ดูครับ ผมไม่เอานะครับ เขายาวแล้วยอดเล็กด้วย นี่ครับ เยอะนะครับ แต่มีแต่ยอดเล็กครับ เขาขึ้นยาวแล้ว เขาจะยอดเล็ก แต่ผมไม่เอาครับ ไปต่อครับ ต้นนี้ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ครับ เยอะครับ ผักหวานที่นี่เยอะ นี่ครับ เขาไม่มีคนเก็บเขาก็ จะไม่สวยนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ ผมพาลงไปดูกัน เนี่ยครับ ผมพามาดูเฉยๆนะครับ ผมไม่เอา ผมเดินมาผมสะดุดตาต้นไม้ต้นนี้ครับ ดูเปลือกครับ แล้วดูข้างบนครับ ไม่รู้ตัวอะไรแทะเปลือกเขา ออกเกือบทั้งต้นเลยอะ เหลือแค่ด้านโคนนะครับ ตัวอะไรไม่รู้ ดูภูเขาครับ ข้างล่างนู้นผักหวานสวยมาก แต่ว่าผมไม่ไปครับ ผมเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูป่าหน่อลวกนะครับ ช่างแตกต่างจากหน้าฝนมาก นี่คือป่าหน่อลวกฤดูแล้งครับ นี่ครับ ส่วนฤดูฝนหรือว่าหน้าหน่อลวกอ่ะ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ผมก็มาหาแถวๆนี้แหละครับ นี่คือหน้าแล้งครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานกันต่อดีกว่าครับ ต้นนี้ยาวแล้วครับ มาดูต้นนี้ครับ ยอดใหญ่ครับแต่ไม่สวย ดูกันต่อครับ นี่ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ มีตัวอะไรกินเขาไม่รู้ เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ ลองแตกยอดเลยครับ นี่เราจะไม่เอาเขานะครับ เล็กไป เดี๋ยวดูข้างบนครับ ไปกันต่อเลยครับ นี่ก็ต้นผักหวานครับ ต้นใหญ่เหมือนกัน แต่เขาไม่ค่อยแตกยอดครับ แล้วก็มีคนเก็บเขาไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะผมมาเก็บผักหวานตอนนี้เวลา ประมาณน่าบ่าย 2 โมงอะครับ ตอนเนี้ย เดี๋ยว ผมจะไปรวมให้ดูที่ห้องแล้วกันนะครับ ว่าผักหวานเราได้เยอะขนาดไหนของวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องแล้วกันครับ เรามาถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผักหวานกันเลยครับ ว่าเราได้เยอะขนาดไหนนี่ครับ สีจะต่างกันนะครับ ตรงเนี้ย สีเขาจะออกสีเขียวเข้มเลยครับ ส่วนพวกนี้จะออกเป็น เขียวออกสีเหลืองครับ เหงาตา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อมีโอกาสครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลากันไปด้วยกองผักหวานนี้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ